ขนาดจ้างเจ้าอาร์ตไปเกาะช้างลูกจะให้ไอ้พี่จะให้500ไปซื้อกินลูกมันยังให้พันอ่ะ
น้อง
ให้เจ้าอาร์ต
ดาให้เหรอฮะ
ให้ได้ให้
ใจถึง
เขา
แต่น้องอาร์ตก็บริการดีเขาเป็นคนไม่พูดแต่ว่าเขา
ไอ้เจี๊ยบ
เปิดประตูเหมือนกันเหมือนกัน
แอร์ร้อน
ประตู7
นี่ไง
ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลย เข้ามาแล้ว4 คน
เอาไปอ่านป้ายก่อน สายการบินกาตาร์ว่ามันไปไหน
มัน กาตา แอร์ไลน์ไม่7ก็8เนี่ยแหละค่ะ มีใครมาบ้างไหมมีใครใส่เสื้อเหมือนเราไหมยังไม่มี
มองมองมองนี่ไงนี่ไงกลุ่มนี้
มองใช่ไหม มีแล้วใช่ไหมคะเอ้ยเห็นไหมมันดูง่ายใช่ไหม
เออนั่นไงติดไอ้นั่งติด
โอ้โหเขามาก่อนเราอีก
แม่เพนแม่เพน
ผมก็มาก่อนเราอีก
ชะเอมแม่เพนชะเอม พวกนี้เขานั่งแท็กซี่มาไง
อ๋อค่ะ นั่งเป็นกลุ่มจ้ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วครับอาจารย์แม่สวัสดีค่ะอาจารย์แม่มาด้วยกันค่ะเราคนบ้านเดียวกันอ้าวสวัสดีค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้โห ว่าเรามาเร็วนะ สวัสดีค่ะทุกคน
ทางนี้ก็มีค่ะ
สวัสดีค่ะ น่ารักมากเลย
ทางนี้ก็มีของเรามาเป็นอันดับสองรถติด
อ่ะ อันนี้แฟนใครเนี่ยเอาแฟนไปด้วยแล้วเสื้อพี่ต้อยไปไหนวะ
ต้อย ฮะ
เอ๊ะทำหน้าสีที่หน้าเขาสวยนะ
แล้วไม่มี เขาไปเองค่ะเราไปส่งเขา
พี่มานั่งเนี่ยอาจารย์แม่
เขาจะไปเอง
เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครไป
เขาจะมาส่งเขาเนี่ย เขาจะไปเยอรมันมาส่ง
เมารถทอยมาเลยเหรอไปเยอรมันใช่ไหม
ไปเยอรมันส่งครั้งนี้ไม่ได้เอาเขาไป
อ๋อ ไม่ไปฮันนีมูนเหรอ
ให้เฝ้าบ้าน ไปคนเดียวเฝ้าบ้าน นอนกันเหลือกอยู่ที่รีสอร์ทเนี่ยเพิ่งจะมา
อ๋อนี่มาแก๊งนี้แก๊งพี่ต้อยหมดเลยเหรอ มากี่ครั้งมา
11 คน 12 คน
ไม่รู้ละวันที่25ถ้าใครไปก็บอกนะ อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แอมรู้สึกย้ายหลายที่แล้ว
<laughs>
แล้วเงินที่ของไว้นั่นเหรอ ตอนที่แรกนั่งตรงนี้แล้วไปไหน
ก็หนูกระเป๋าวางไว้ผมกินของแล้วก็วางไว้ไง
ใคร
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอไม่ใช่พวกเราใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยด้วย
อ๋อ <laughs>
พี่แม่ดามายังไงอ่ะ
มารถศรีรัตน์ มันอยู่บ้านแถวเดียวกันไง แม่เล็กอ๋อแม่เล็กแม่เล็กข้างบ้าน พี่สาวไอ้หมูแดง พี่ทักไอพี่ดาลงให้พี่สองคันนะ วันที่25นะ สองคันมันกี่คนน่ะ สองคันคนละคันคนละคนคันละคน
ก็ประมาณ5 คัน เพราะว่าคนแม่สีบอก10เราก็ต้อง5
ให้ห้าพอ
ไม่ทีแรกเราบอก5 แม่สีบอกต้องไป10
สวัสดีค่ะทุกคน
คันละคน
แล้วที่หนูของยังไม่รู้ว่า เราไม่แน่ใจ
แม่นภาเดี๋ยวนี้สดใสนะ
อ้วน
อ้วนขึ้นดีละ เอานั่งนี่นะ
เมื่อกี้ดูเนี่ย
เดี๋ยวยังมีมาอีกเปล่าไม่รู้
แม่ดามาแล้วเนี่ย
คือคิดว่ามีนะ
มีใช่ไหม
พวกไอ้นุชพวกแม่เต๋อพวกเนี้ย
แม่เสิร์ชเหรอยังมาไม่ถึงเหรอ
อะไร
ไอ้เล็ก
อยู่แถวนี้
เปิด
เขาอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ไอ้เล็ก
แล้วอยู่ไหนเนี่ยพี่เล็ก
ก็ดูหน่อยสิใครพูด โอ้เดี๋ยวก็ถึงไม่
ใจเย็น
คุยกับ
เนี่ยน้องนันมาได้นั่งกับหนูอยู่เนี่ย
น้องนันมาถึงยัง
น้องนันแล้วมาถึงแล้วนั่งอยู่เนี่ยอยู่ข้างหลังหนูเนี่ย
เนี่ยใคร
เอาน้องนันสวัสดีครับ
นั่งอยู่ข้างหลังหนูเนี่ย ถ่ายแล้วถ่ายเรียบร้อย เลยไม่เปิดก็
จริง
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
มันดี
เร็วๆนะลงทักน้ำได้นะ
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดีแล้วเดี๋ยวคนเยอะๆเดี๋ยวให้สุนทรถ่ายหมู่
เฮ้ย
ถ่ายยักษ์มันก็ได้
ไหนถ่ายตรงยักษ์นะ
ยักษ์
เมื่อกี้ไปถ่ายของยักษ์มา
ทำไมเขาไม่เปิดไฟมันยักษ์มีกี่ตนน่ะ
มี
มี
มีสองไม่ใช่เหรอที่อยู่ใกล้ๆกันน่ะ
มันก็มีทุกช่องอะครับ
อ๋อเหรอมีลูกช่องเหรอ
แต่ มีทุกช่อง
ไม่มันโหมันประหยัดหมดเลย
เนอะปิดไฟนะ ป้าแพ้บอกป้าแพ้มาป่ะ ป้าแพ้พาแม่มนไป อะไรอ่ะ อ่านไม่ทันอ่ะ
หลอกเขา ฮะ บอกพี่เล็กเนี่ยไอ้น้องนันอยู่ข้างหลัง
พรุ่งนี้ลูกค้านัดตี 5เลยนะพี่ต้อย
นะ
ลูกค้านัดตี 5เลยมหาชัยเลย
มากันเยอะแยะมากัน
พวกนี้เหรอ
มายัง
ถ่าย
มายัง
ก็
มายัง
ไป
ถามถ่ายถ่ายกันหมดแล้วลูกอ่ะ
ไหว้พระ นครนายกแล้วก็ไปอะไรนะ
วัดโสธร
วัดโสธร
แม่เอสวัสดีค่ะแม่บุญมาแม่บัวไข แม่แหวน แม่นภาพร ลูกเข้าไปเราก็กลับเลยนะ รถจอดตรงไหนอ่ะ
ลานตรงเนี้ยครับ
อ๋อเขาจอดเท่าไหร่อ่ะเขาคิดเป็นชั่วโมง
ชั่วโมง 25 บาท
อ๋อ ก็โอเค
แค่ครั้ง
อันดีนั่งตรงนี้ก็ได้ เอาเราเดี๋ยวไปวางของก่อน
เวลานั่ง
ไม่เป็นไรนั่งไปเถอะนั่งไปเถอะ
ที่ปวดหลังรู้สึกว่า
เป็นไร
ไม่รู้ดิ
พี่จะบินกับเขาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
<laughs> แต่งตัวยังกับเป็นจะไปบินด้วยเหรอฮะ อะไรเหรอ
ยังไม่แซวอาจารย์แม่บอกว่าเนี่ยติดเงินมาให้ลูก
เงินอะไรเอาเงินอะไรมาให้
เงินมาร์ค
โอ้โห
เขาเลิกใช้แล้ว
เอาแล้วเอามาให้ทำไมเนี่ย
ใส่ไม่แม่ไม่มีอะไรให้
โหยถ้าใช้ได้ก็ยังดี
ใช้ไม่ได้
เดี๋ยวเขาก็ทำหายอ่ะ
เขาเลิกใช้แล้วพี่
เอา
เขาเลิกใช้
ก็รู้แล้วเดี๋ยวก็ทำหาย
ปีหน้าแม่ก็ไปเที่ยวจีน
โอ้ย ไปหลายรอบแล้ว
ไหนวันที่25ใครไปบ้างคะเนี่ยสาวๆสวัสดีค่ะ ไปมะ25ไปมะ ไปนะ ไม่จะได้จองแล้วแจ้งด้วยว่าจะไปกี่คนนะ เดี๋ยวมันไม่มีที่นั่งเขาแจ้งให้ตรงเขาจัดตรงข้างหน้าให้เลยนะ แม่ต้อย หัวหน้าแก๊ง มาแล้วครับใครมาลูกเหรอ ใคร โน่นเนี่ย สัญญาณ
เรา
แหมหลอนเลยนะ เขาคงนึกว่าพวกนี้มาทำเขาไม่รู้จักเลย
ขนาดเด็กยังมองเสื้อตามเลย
ใช่ไหมเสื้อมันสีสดใสสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปไหนกัน
แก๊งนี้มาทำอะไรกันมาส่งดาราเกาหลี
เกาหลี
เกาหลี
อายเขาหน่อย
เสียงดังอย่าลืมนะ
ต้องเสียงดังไม่ได้แม่
เราไม่ได้อยู่ เราไม่ได้อยู่
เขาตกใจนะเนี่ย เขาเสียงดังมาก
เดี๋ยวก็ เสียงดัง เสียงดัง เสียงดังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเสียงดัง เขาอายเขา
เขา
พี่ทัศน์ช่วยปามหน่อย บางทีเราลืมตัวนะ
นี่ก็ไปคอนเสิร์ต
มันไม่ใช่สนามคอนเสิร์ต
เยอะเลย
ต้องไปหาที่ถ่ายหมูแล้วสายพิน
ฮะ ไปตรงไหน
ยังไม่หมดหรอก
ยังมา
ยังไม่หมดหรอก
ถ่ายนู่นถ้าจะถ่ายไปถ่ายกับยักษ์นู่น จะไปถ่ายทำไมแถวนี้
วันนั้นนะลูก
เดี๋ยว วาน ไปถ่าย
แย่ที่ไหนใครเขาไปถ่ายกับยักษ์
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ด้วยแล้วก็ไปถ่ายตรงนู้นด้วยไง แล้วใครจะเป็นคนถ่าย ฮะ ไม่ไปถ่ายเดี๋ยวก็เราก็ไปถ่ายด้วยกันไง
มาถึงนานไม่ได้
ฮะ
มาถึงนานแล้วเหรอ
ดาเพิ่งมาถึงอ่ะ ดาเพิ่งมาถึง ภาพเสียงชัดไหมคะเมื่อกี้สัญญาณคนเยอะค่ะแย่งกันใช้ อาจจะมีค้างบ้างอะไรบ้าง
โน่นโน่นไปถ่ายโน่น
เอ้ยไอ้ แม่อยากถ่ายรูปมากเลยอ่ะ
โน่นไปถ่ายกับยักษ์
ฮะ แม่รู้แล้วเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อนนะ
ถึงเยอรมันหรอกไปส่งก็แค่ดูไบ
เดี๋ยว โทษนะป้า คุณยายนั่งเลยดาวจะเอามือถือไปถ่ายรูป เดี๋ยวนะ
แม่
มันมีสองเครื่อง
สีไปถึงเยอรมันเลยเหรอไม่ไปแค่ดูไบพอไม่ไหว
อ่ะแม่นั่งด้วยกันนั่นแหละเบียดกันหน่อย เบียดกันหน่อย
ไปแค่ดูไบ
แม่ช่วยถือให้ไม่ดาหน่อย ไปไลฟ์ก่อนก็ได้เดี๋ยวดาถ่ายรูปเอาแม่ยืนตรงนี้ก็ได้
อ่ะ
อ่ะมองตรงนี้มองกล้องหน่อย เดี๋ยวนะ แม่
อันนี้ให้หนูไปทางโน้นใช่ไหมเนี่ย
จะถ่ายตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปถ่าย
ให้แม่นั่งเบียดหน่อยแป๊บหนึ่ง
แบ่งกันนั่งนะ
กลุ่มใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
หนึ่ง แป๊บเดียว หนึ่งสอง แม่ หนึ่งสองสาม
สวยกันทุกคนเลย
สวยไปหมด
เอาส่งใครมาส่งลูก
สวยไปหมด
ไหนอะปากน้ำ อะไรเข้าไปเลย
โน่นเข้าไป
เราก็
ถ่ายรูปกับยักษ์นน
พากันไปถ่ายรูปกับยักษ์ถ่ายไหม
นี่ถ้าอยากเท่เหรอถ้าอยากเท่ขึ้นบันไดเลื่อน ขึ้นไปถ่ายบนบันไดเลื่อน
หันกล้องไปแล้วนะ
ขึ้นตรงนี้แล้วก็ลงตรงนั้น ขึ้นแล้วก็โบกมือมันจะได้เหมือนไปต่างประเทศไง
ก็ยังมีอีก
ไปกัน
แม่ขอบคุณมากค่ะ ปากน้ำใช่ไหมมากันมาถึงกันแล้วเหรอ
เห็นเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่าย
ไปเข้า
ร้อยครบ
เดี๋ยวเราก็ไปถ่ายหมู่ตรงยักษ์นั่นแหละ
ใช่ใช่
ตอนนี้เรานั่งไปก่อน
รอให้ครบก่อนแล้ว
รอให้ลูก
มาแล้วก็ถ่าย
มา
ถ่ายหมู่ตรงนั้นทีเดียวเลยจบ
ใช่ โอ้ตีนี่กลมกลืนอยู่ อะไรนี่โอ้นี่พี่อยากได้อ่ะพี่
นี่
ฮะ น่ารักอ่ะมีลูกขายเหรอ ทำเองเหรอเออน่ารักดี
ยายบอก
ไหนดูผ้าก่อน
ผ้าไม่ดีพี่
เหรอโอเคผ้าใช้ได้ใช้ได้อยู่น่ารักน่ารัก
แล้วแบงค์หน้านะคนไม่มี
รอหมูแดงกับสีรัดแป๊บหนึ่งเนาะรอหมูแดงกับสีรัดก่อนก็ได้เนาะ
อ่ะ ฮะแล้วจะไปไหนกันอ่ะ
ไปถ่ายรูป ไปถ่ายกับฉากกับยักษ์อ่ะ
อ๋อต้องรอต้องคน ใช่เดี๋ยวรอกันเยอะๆพี่เดี๋ยวเราลุกแล้วเราเสียม้าไม่ได้ ลุกนั่งไปก่อนเดี๋ยวลูกมาแล้วเราค่อยไปถ่ายก็ได้เออ รวมกันพี่ทัศน์ เดี๋ยวรอครบๆก่อนเดี๋ยวเราเสียม้าเดี๋ยวกลับมานั่งไม่ได้ พอใกล้ๆลูกนั่นแหละเราก็ไปถ่าย
แม่ลาถาแกไปไหนนะ
เดินไกลไหม
โอ้ ไกลสิ
ไกล เหรอ อ๋อ
ไกลสำหรับแกนั่นแหละ
<laughs>
กับเรามันก็ไม่ไกล
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ260คน คนก็สงสัยนะพวกแก่ๆนี่มาทำอะไรกันเนี่ยฮะพี่ทัศน์ พวกแก่ๆนี่จะมาติดติ่งดาราเกาหลีเหรอเขาก็ไม่รู้ใครอนันต์คือใครวะเขาก็ไม่รู้จักนะอนันต์นะ
มา รับดาราเกาหลี เขาไม่รู้ เหมือนเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนนี่พี่จวกอีกทางนั้นไม่รู้ว่านั้นที่มาแล้วใส่เสื้อสีชมพูเขาเอามาออกกำลังกาย
ฮะ เหรอ เขาไม่รู้ใช่ไหม
เอารูปให้ดูอ้าวเหรอ
อ้าวอ่ะรู้จักไหม
เคยฟังแต่ว่าไม่รู้
สวัสดีค่ะทุกคน
แม่นั้นมันเยอะ
สวัสดีค่ะพี่นิด สวัสดีค่ะน้องทอน สวัสดีค่ะน้องพัด
ก่อนที่จะมาเนี่ยที่สำโรงอ่ะ
ตอนนี้ไปเข้าห้องน้ำสมุทรปราการก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงยักษ์กันค่ะ
มีแต่แม่ต้อง
เขารำคาญแล้วเขาไปแล้วแม่ศรีสวัสดีค่ะ
จ้า กระเป๋าพาย
เขาลุกให้
ไม่เขาจะไป
เขาจะไปพอดีใช่ไหมที่เขารำคาญพวกแก่ๆมาทำอะไรกันเนี่ย
เที่ยวเขาจะออกแล้ว เที่ยวเขาจะออกเนี่ยเที่ยวเรามาต่อ
อายุต่ำกว่า50มีไหมเนี่ย อายุมีไหมต่ำกว่า50มีไหมแม่ถึงหรือยังแม่เท่าไหร่48ไม่ใช่เหรอ48ไม่ใช่เหรอ
18
18แม่ทัดมานั่ง
อ่ะแม่ เนี่ย
นั่งไปเถอะ ดาไม่ค่อยนั่งหรอก <laughs> ไม่ใครก็แล้วแต่นะอย่าลืมนะที่แม่ดาบอกอะจองที่นั่งไว้เลย บอกแม่สีอะค่ะ กี่ที่กี่ที่ไม่ต้องบอกรายชื่อนะ ก็ไปแล้ว <laughs> ไปกดดันเขาไปแล้ว <laughs> เราจะได้นั่ง
เขาไม่นั่งนานหรอกเขาจะบินเดี๋ยวเขาก็ไปเช็คกระเป๋า
ใช่
ไม่เขาก็แอมไฟมานานนะเพราะเราลุกขึ้น
เออลุกเดี๋ยวเราก็ไม่มีที่นั่ง
สวัสดีค่ะทุกคนแม่อุไร แม่อารมณ์ สวัสดีค่ะแม่สี <laughs> แม่ชะเอม อันนี้คุณนะเจอกันเมื่อคืนนี้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เมื่อคืนไปป่ะคะ
ไปค่ะ
ไปใช่ไหมแล้วเราเจอกันนะเมื่อคืนเนี่ย
ไปสิ
จำไม่ได้สักทีนึง
โอ้ยจำไม่ค่อยได้หรอกค่ะคนมันเยอะ ไม่รู้ใครเป็นใคร
หนูยังไม่ถึงบ้านกันเลยเนี่ย ไม่ได้
ฮะ
หนูยังไม่ถึงบ้านตั้งแต่เมื่อคืน
เดี๋ยวบ้านเขา ไปถึงอ่ะเขาไล่ออกจากบ้านแล้วกระเป๋าปะวะ กระเป๋ามาแล้ว ไปบ้านพักคนชรา
บ้านพักคนชรา
ไม่ ไปบ้านพักคนชรามารอผู้ปกครองมารับ
ด้วยจ้ะไม่ได้มาส่ง
ไปติงเกาหลี
เธอเนี่ยมาส่ง ขอบใจที่มาส่ง
ใช่ค่ะอยู่จนลูก ขึ้นเครื่องเข้าไปข้างในอะค่ะ
มีคนดูกี่คนแล้วแม่ดา
260 คนค่ะ
จงอะดีเจาะจงมันเหมือน
เดี๋ยวจะเยอะอีกตอนลูกมาเนี่ยแหละ อันนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย อันนี้ กี่ทุ่มกี่ยาม อันนี้ ฮะ ยังไม่2 ทุ่มเลยแม่ตีมากันเร็ว ฮะ ใช่เหรอเดี๋ยวนะ2 ทุ่มเท่าไหร่ โอ้จะ3 ทุ่มแล้วเหรอ จะ3 ทุ่มแล้ว378อ่ะยอดผมไม่ได้ ยังอยู่ที่260ขอคนละ1แชร์นะคะ
แชร์ให้แม่ดาหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วนะแม่
ขอบคุณมาก แม่สีกินอะไรยังคะ กินแล้วเหรอ เอารถไปจอดค่ะ สวัสดีค่ะทั้ง382คนขอบคุณที่แชร์ค่ะ10 นาที3 ทุ่มขอบคุณค่ะ เมื่อคืนกว่าจะถึงบ้านก็ตีเมื่อคืนเราจะกลับตี 2ใช่ไหมถึงพอๆกันอ่ะ
กว่าจะนอนตี 4
ทำไมอ่ะเมาส์กันดิ
เมาส์กันนอนเมาส์กัน
นอนเมาส์กันไม่อยากเมาส์กันเรื่องลูกกันแหละ ใช่ไม่ได้นอนอย่าไปนอนด้วยกัน
นอน
ปิดไฟยังคุยอีก
อะไร
400เลยเหรอคะโอ้ ทำไมเยอะจัง406 คน คนที่ยังมาไม่ถึงตอนนี้อยู่ประตู7นะคะ ลูกก็น่าใกล้จะถึงแล้วมั้ง Messenger
ไม่ได้
เออบ้านอยู่ใกล้กันน่ะอยู่เกษตร
แทนที่จะกลับไปก็ไม่กลับไม่กลับ
แยกเกษตรเหรอ ไม่กลับ
นี่ก็ไม่กลับ
กลับก็ไม่มีเพื่อนเมาดิใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกขี้เกียจออกจากบ้าน
ทำไม
อยากจะไป2 วัน
อ๋อ
ทีเดียวหิ้วกระเป๋าไป 3 วัน
ไม่ต้องเข้าเข้าออกออกใช่ป่ะ
ไม่ต้องเข้าออกเข้าออก
น้องก้อยมานั่งนี่สิลูกเนี่ยก้อย นั่งนั่ง
นั่งนี่ลูก
จะเอาป้ายไฟก็เดี๋ยวลูกจะอายเขา
โอ้แค่เสื้อแค่นี้เขาก็มองกัน
ฮะ อะไรลูก ยัง
นะแม่ดา
ทรมานใจไม่ด่าเหลือเกิน จะไปบวชแล้วเนี่ย
แค่เสื้อแค่นี้เขาก็โอ้โห สงสัยนะมาอีกทีนึงแล้ว
426 คน มาเพิ่มแล้วเห็นไหมอ๋อเขาไปจอดรถมาละ แดงค่ะสวัสดีค่ะ มาด้วยกัน สวัสดีค่ะ เอาจริงนะแต่แรกจะเอาป้ายไฟมา กลัวลูกอายลูกบอกแค่นี้ก็อายแล้ว
แค่เสื้อแค่นี้
เดี๋ยวเวลารับก่อน เวลารับเข้าประเทศ ลูกอายเราอะไม่อายหรอกเราชินแล้ว ก็เห็นไหมเขาบอกรับรางวัลนั้นเขายังอายเขาบอกเขาขี้อาย เขาขี้อายใช่ไหมอาจารย์แม่
เป็นไง สบายใจหรือยัง
ยัง ไม่มีทางสบายใจได้อะ คุกกุ่น
ทยอย พวกที่จะบินก็มา
มานั่งนี่สิเนาะ ไม่ถ้าเราไปถ่ายรูปยักษ์แล้ว เดี๋ยวพี่มันเสียไม่ถ้าเราไปถ่ายรูปยักษ์อะกลับมาไม่มีที่นั่ง เราต้องไปใกล้ๆให้ลูกเข้าไปเออถ่ายกับลูกก่อนสินะถ่ายหน้ายักษ์อะ ถ่ายรูปเดียวพอ เข้าคิวที่ของอายเขา
เดี๋ยวถ้าส่งน้องนันขึ้นแล้วพวกเราก็ค่อยไปถ่าย
ไม่ใช่ให้น้องนันถ่ายด้วยสิ
ก็นั่นแหละน้องนันถ่ายด้วยก่อน
เออใช่
ไหน
น้องมานั่งนี่มา อ๋อนี่ก็ว่าง นั่งได้นั่งได้ เบียดกันหน่อย แฟนทอนอะไรนะน้องทอน เอาข้อความหายไปไหนละ เดี๋ยวไปอ่านย้อนหลังค่ะอ่านไม่ทันค่ะ ได้จอดที่ไหนน้องจอดตรงไหนคะ แล้วตรงนี้เหรอโอ้ยดีจังเลยชั้นนู้นเหรอ ตรงข้ามใช่ไหมอ๋อพี่นึกว่าอยู่แถวข้างล่าง เดินไกลไหมคะ ไกลใช่ไหมไม่ไกลจ้ะอ๋อ
รถเวลาจอดที่ไหน
จอดตรงนู้นนะน้องนั่งรถน้องเข้ามา นู่นฝั่งนู้น
นี่จอดตรงนี้เลย จอดแล้วเข้ามานี่เลย
แล้วเออดีจัง
จอดแล้วเข้าประตูนี้มาเลย
มากันเยอะเลย ลูกเขาคงตกใจ แม่ไปทำอะไรกันเนี่ย วันนั้นเขาบอกแม่ไปทำไมกันเอาก็ไปส่งลูกลูกไม่อยู่เป็นเดือนเขาแม่เขาก็คิดถึงสิ ลูกก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่ <laughs> แม่เขาก็รักของเขานะลูก อุ้ย เดี๋ยวนะ มือไปโดน เดี๋ยว อีกสักพักมาใหม่ค่ะ ดีไหม ตอนนี้กี่คนแล้วคะ จริงๆเราอยากจะไลฟ์ยาวค่ะ ใช่ค่ะน่ารักมาก อันนี้หน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยค่ะพ่อคุณ อะไรใส่ไม่ได้
เขาล้างก็ยังไม่รู้สึกตัวอีก
น้องช่วยถือไอ้พี่แต่ไปไลฟ์ก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ลงไอ้นี่ก่อน ลงรูปก่อน
แหมมากันเยอะเลย
เยอะเลย ดีค่ะ
พอพี่ดาเข้าบ้าง
25เจอกันนะคะ
ค่ะเจอกัน เดี๋ยวไปไล่เจอกัน อย่าลืมนะคะ25มาวันนี้แล้วอย่าลืมวันที่25
จ้าเดี๋ยวเจอกัน
25เจอกัน อย่าลืมนะคะ25มาด้วยนะ
มาค่ะมาสัญญา
สวัสดีค่ะ
พร้อมแล้วละมั้ง
แม่ก็จะถ่ายกลุ่มมันน่ะแม่
ค่ะเดี๋ยวมาพร้อมกันหรือยังนะคะ มาพร้อมแล้วเดี๋ยวถ่ายกลุ่ม
ไม่ท่านนั่นเดี๋ยว
ถ่ายก่อนไลฟ์สดแม่ดา
อ๋อหวัดดีแล้ว
อ๋อ
เราไม่ด่า
สวัสดีค่ะ
ก็นั่งถือกับเขาแบบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกชีวิตของ
ไลฟ์สดไลฟ์สด สวัสดีจ้า
ไปถ่ายรูปยักษ์
ถ่ายมาแล้วถ่ายรูปยักษ์ถ่ายรูปยักษ์ไหนใครยังไม่ได้มาอีก
เจอเพื่อนเก่า เอาเลยตรงนี้
ใครที่จะมาต้องมาที่ ชั้นไหนนะ ประตู7ชั้น3นะคะ ประตู7ชั้น3เนาะ ใครที่มาหาไม่เจอประตู7ชั้น3นะคะ เมื่อกี้เราก็หา ไปทานข้าวกันได้นะคะข้างล่าง
เดี๋ยวกลับไม่ถูก
ประมาณ4 ทุ่มอะค่ะเห็น
อ๋อน้องมาถึง4 ทุ่ม
ค่ะประมาณ4 ทุ่ม3 ทุ่มกว่ากับ4 ทุ่ม
แล้วก็ห้องน้ำห้องท่าเขาอยู่ไหนกัน
ค่ะ
ห้องน้ำไปหาห้องน้ำกันนะแผนเรานี่มันถูกไปใช่ไหมแผนเรานี่มันถูกไป
ทานข้าวก่อนได้นะคะทานข้าวก่อนได้ คนเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวออกไม่ได้นะคะเดี๋ยวออกสนามบินไม่ได้
ทำไมเอาออกไปไม่ได้นะ
คนเยอะมากเลยค่ะใครจะมาหาก็มาที่ประตู7ชั้น3นะคะ
เผื่อเวลาขากลับเขาจะได้รู้ว่าเราใส่อันเดิม
พี
จะถามถึงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมน้องไม่มาเหรอ
รถไปจอดค่ะ
เขาเปลี่ยนมือไลฟ์เหรอ
ตาดาไปลงเฟซเมื่อกี้
เข้าน้ำแล้ว
ใคร
ใครไม่เคยขึ้นไปดูเครื่อง
ไม่เสิร์ชเหรอ
ถ้าอยากขึ้นไปดูนู่น
อะไร
ได้นะคะขึ้นได้
ไปดูได้เหรอ
เอาได้สิดูสิเนี่ยบริเวณดูเครื่องบิน ขึ้นบันไดเลื่อนแล้วก็โบกมือให้เพื่อนมันก็จะเหมือนเราไปเมืองนอกไงขึ้นตรงนี้แล้วก็ลงข้างๆมันมีทางขึ้นทางลง
ไม่ได้เดี๋ยวเสียม้าค่ะไปไหนไม่ได้
ได้
ไปนั่งหาที่นั่งกัน
อ๋อรู้มัน เขาดูไม่ได้นะ
อยู่ประตู7กันนะคะ เดี๋ยวถ้ามาพร้อมๆกันหลายคนเดี๋ยวแม่ดามาใหม่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ